ไปเลย
โดนแล้วครับ เสียงสัญญาณมาแล้ว เฮ้ย ของฟังนะครับ ของโปรฟังโดนแล้วครับ
เอาแล้ว
เอาแล้วครับผมตอนนี้
งานนี้
กำกำโซ่เหรอ กำโซ่เหรอ <laughs> โอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาถึงหมายนะครับ หมายแปลงผักนะครับ ตอนนี้เป็นรวมหมายแปลงผักหนึ่งแปลงผักสองเป็นหมายเดียวกันนะครับ เพราะว่าน้ำมันขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาแปลงที่วางเบ็ดวางอย่างก่อนนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบมาเจอกันแหมแล้วในวิถีวันหยุด By Aof like นะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ณเขื่อนแม่กวง หมายแปลงผักของไตเจ๋งนะครับท่านผู้ชมนี่ตอนนี้กำลังเตรียมเบ็ดเตรียมอย่างกันอยู่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้เสียงบ่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> บ่ค่อยสบาย โปรเก่งนี่พ่อขนาดวันนี้โปรเก่งจัดมาเป็นห้าหกหลังครับวันนี้นะเตรียมกระหนำขนาดครับ <laughs> อาหารนี่ซื้อไว้เป็นเดือนละท่านผู้ชม <laughs> โอเคโอเคครับผมติดตามชมครับ ของผมมีสี่หลังโอ้ของโปรเก่งหนึ่งสองสามสี่ห้าดูหกดูโอ้หอยฟางเขาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอยู่นี่แหมยังไม่ได้ใส่เลยดูนี่นะฮะ
จะเต็ม
นี่ <laughs>
แล้วคือว่าให้
โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ของไอ้สาธิตนะครับไส้ไก่ปลายิ้มนี่นะฮะ อันนี้ลำบมนินจ๋านวลจ๋านะครับ แล้วใส่อย่างแหมก็ชุดอย่างนี้
มาคิด
นี่ชุดสูตรเทพตาลมะขวิดนะครับ แล้วก็หัวเชื้อกล้วยสังหารเนาะนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาสามอย่างนี้ผสมกัน แล้วก็มีหัวเจื้อ
มันมีหัวเจียวนี่
นี่นะครับ หัวเชื้อปลารวม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาผสมกันเลย ผสมชุดหนึ่งเลยครับทำเป็นชุดเลยสูตรนั้นกะทินี่บายบายมากะทิมันบูดนะมันส้มหน่อย <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยววัดกันนะอ้อมเลยเนี่ยอ่ะ
เออเอออันนี้หัวเชื้อมะขวิดนะกะเนี่ย
อืม
มะขวิดลูกตาลเหรอ
อืม
เออลูกตาลมะขวิดสูตรเทพตาลมะขวิดปลายิ้มปลายิ้ม เราจะได้ยิ้มไหมครับวันนี้ โอ้สะโดออกอ่ะตาเสาหากระสะโด <laughs> รอบนี้จะเหมือนรอบนั้นหรือเปล่านะกะเฮียมหันจิ๊บสักตัวเลยดิไปเลยเนี่ย
กลัวแก
<laughs> ผสมน้ำนิดนึงครับใส่เลยป่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเย็น
ฮะ
เย็น
ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับนี่นวดไปเรื่อยๆครับ
หางมันน้อย
ฮะ อ๋อ
แต่
อ๋อ
พอละ
อืม โอเคนี่นะฮะ มา ลุ้นกัน
หอมซะนี่จ้ะ
โอเคครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ขอเดียวนะครับผมใช้ขอเดียว เกลียวโฟมแล้วก็ฝังไว้ตรงนี้ก่อน นี่นะฮะ ไปลุยเลย
โอ้
ปลาตกอ่ะ
ไอ้อยู่
ตกอ่ะ
เออเนาะ นี่ละจ้ะ น้อยแน่เนี่ย
นั่นก็ปลาสร้อยน่ะ สร้อยนกเขาน่ะใส่เลย ย่าอะ หมูย่า
เออ
สตุกเนี่ย
หนึ่งตัวแล้วครับ
โออัพได้แล้วครับ
เอาละ โซ่ตะกร้า ฮะ
โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่ลงเบ็ดไปประมาณชั่วโมงกว่านะครับแต่เจ้านี้นั่งรอกันเต็มนี่นะฮะ ตอนนี้นะ <laughs> ขึ้นมาอยู่ห่มลบห่มไม่หมด
พอยังเป็นนั่งไอ้ที่ตู้กระจกอ่ะ
ฮะ
ตำรวจอ่ะ
<laughs>
นั่งเลี้ยงนะ
ยังเงียบอยู่เลยครับได้ปลาสโตกตัวเดียว <laughs> เจ้านี่นั่งรอหน้าเวทีเรื่อยๆอะนะ ลุ้นกันต่อครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ย้ายเบสมาฝั่งนี้นะครับ <laughs> ลองมาตรงฝั่งแห่งฝั่งของศาลานะครับของ ของโดมล่มเลยนะ <coughs> ลองดูครับ
นอนเหี่ยเลยไปเลยมาอีกบ้าง ผมบอกแล้วคนที่มีตังค์เสียไปล่า อืมที่เขาเฮาเนี่ย แต่มาซื้อความสุขอีกขึ้นจะได้
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เปลี่ยนเหยื่อรอบที่สามครับ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงละ เอามารอลุ้นกันตอนบ่ายเหมือนกันนะครับ อย่างน้อยผมก็แบบปลามนะครับตอนนี้ปลาสะโตกสองตัว <laughs> รอบนี้โยนใกล้ๆนะครับ ปีหน้าจะเริ่มที่เจียงไฮ้แล้วนะ
มันจมเลยว่ะ จมสะดุ้งเลย มันได้บลิ่ง
เราไปขึ้นน่านพะเยาแพร่น่าน ล่องไป แล้วมาครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดละ
นี่เจ้าเขานะก็ไปเรื่องตั้งใจเลยนะ ไปด้วยว่ะ
โดนแล้วครับ เสียงสัญญาณมาแล้ว เฮ้ย ของฟังนะครับ ของโปรฟังโดนแล้วครับ
เอาแล้ว
เอาแล้วครับผมตอนนี้
งานนี้งานงอกแล้ว
นี
อ้า
่
วเฮ้ย
ยังนี้เหลือสโตกหน่อยเนาะ
เอ๊ะ อีดังกันได้ป่ะ
ได้ลาบรสสุก
ไปนะยีซกหน่อย
อีสุกหน่อย
สักกระสังใหม่กันเนาะ ใหม่กันเนาะ
เอาแล้วงานนี้มีหมีกันขึ้นแล้ว
หมวกไปไหน
งานนี้มีหมวกนะครับ
หมวก เอ้ย
ตายแล้วดู
เอ้ย ยีซกหน่อยครับผมมาละ
เอ้ ย
กว่าจะเริ่มแตกได้ อืม ตอนนี้ว่ากี่โมงแล้วเนี่ย
สี่โมงแล้วแก
โอ้สี่โมง ซอ
เหลือชั่วโมงไป
มีเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับท่านผู้ชม
ต้องยังหลักวิทย์
เออ
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ประมาณห้าโมง มีเวลาแหมครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวไต่จะเข้าเข้ามารับนะครับ คือเกือบหกโมงแล้วไต่มาถึง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไปนะตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดนะครับ อย่างเครียดเลยครับตอนนี้ <laughs> แต่ละคนนี่อย่างเครียดแล้วสถานการณ์ ลุงก็ซ้ำเครียดลุงกับคนนะครับ ยังเครียดเลย <laughs> ติดตามชมครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ เก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวไต่จะเข้ามารับแล้วครับ นี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตะกี้ ตอนผมไปตีอะปอม ลุงเชียนได้ตะเพียนหนึ่งตัวนะครับรอดไปครับวันนี้ไม่มีใครใส่หมวกนะครับ <laughs> เนี่ยนาทีสุดท้าย
เกือบโดนเลยแก
ในนาทีสุดท้ายพอดีครับลุงเจียน
เกือบโดนเลยแก
<laughs> กำกำโซ่เหรอ กำโซ่เหรอ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับทริปนี้ผมเขาก็ต้องกลับบ้านกันแล้วฮะตอนนี้จะหกโมงแล้วเดี๋ยว ไต่จะมารับแล้วครับ ก็ มาเอาม่วนเอางานกันนะครับวันนี้ป่านี่มันท่านน่าปะ <laughs> โอเคครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะในช่องวิถีวันหยุด By Aof like นะฮะ ไปแล้วครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม